ทุกวันนี้มีเด็กทั่วโลกกว่า 1,800 ล้านคน สูดอากาศที่เป็นพิษ ซึ่งมันจะเป็นภัยอันตราย ต่ออนาคตของพวกเขา
เพราะว่าเด็กส่วนมากเป็นภูมิแพ้เยอะค่ะ
เป็น หวัดเป็นน้ำมูกไหลหรือว่าไออย่างเงี้ยค่ะ
เด็กเขาก็ถือเป็นกลุ่มเสี่ยงนะคะเนาะโดยเฉพาะเด็กเล็กๆนะคะอย่างเช่นเด็กที่แรกคลอดหรือว่า 0-5 ปี กระทบแน่นอนอยู่แล้วกับเด็กในส่วนของภูมิต้านทานเขาที่ยังไม่ค่อยแข็งแรงเนาะแล้วก็ทำให้เกิดโรคเกี่ยวกับทางเดินหายใจได้
ฉะนั้นก็เป็นเรื่องที่จะต้องคำนึงถึงเรื่องสุขภาพเป็นที่สุดเลยโดยเฉพาะอยู่ในกลางชุมชนอยู่ในกลางหมู่บ้านนะคะแล้วก็จะมีโรงงานอุตสาหกรรมค่ะอยู่ใกล้ๆตรงนี้นะคะก็จะส่งผลถึงสุขภาพไม่ว่าจะเป็นผู้ปกครองหรือเด็กนักเรียนนะคะ
ก็คือมีความจำเป็นอย่างมากที่จะต้อง มีอะไรที่จะทำให้เด็ก มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ
ทำความสะอาดอยู่ตลอดเวลาค่ะ
ครูก็จะปิดหน้าต่างแล้วก็เปิดแอร์ค่ะ
เป็นครูเราเป็น ผู้ใหญ่เราก็ต้อง ป้องกันเด็กไว้ก่อนเพราะกว่าจะสะสมเผื่อตอนเด็กเผื่อจะโตอะค่ะ
ส่วนหนึ่งก็คือก็สวมหน้ากากอนามัยเวลา อยู่ใน ที่โล่งอะค่ะ
ส่วนมากเด็กถ้าอยู่ในห้องแล้วจะชอบถอดหน้ากากออกนะคะจะไม่ใส่ตลอด
ดีค่ะเด็กจะได้ หายใจสะดวกขึ้น
อากาศปกติเนี่ยเราไม่รู้เลยว่า ทั่วไปเนี่ยมันมีฝุ่นมีละออง แต่การที่มีห้องเรียนปลอดฝุ่นเนี่ยมันเป็นตัวหนึ่งที่ทำให้กรองอากาศตรงนี้ ทำให้มันดีขึ้นนะครับผมสำหรับเด็กครับผม
การรับฝุ่นละอองอะไรก็จะลดลงระหว่างวัน
ส่งผลประโยชน์ต่อการเรียนการสอนก็เด็กก็จะได้มารับการเรียนการสอนทุกวันค่ะ
เด็กได้รับฝุ่นเนี่ยจะเป็นอันตรายต่อสุขภาพของเด็กเพราะฉะนั้นเราจึงมีโครงการนี้ร่วมกับกรมอนามัยแล้วก็สสสนะครับขับเคลื่อนเรื่องของห้องปลอดฝุ่นในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กครับ
โครงการนี้เป็นโครงการที่ดีมากๆเลยนะคะสำหรับตำบลเล็กๆที่เราอยู่ห่างไกลถือว่าโครงการนี้เป็นโครงการแรกเลยที่เราจะได้รับโอกาสในการทำให้ ทุกคนแล้วก็รวมถึงเด็กๆนะคะ ได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีได้มีอากาศที่ดีขึ้นนะคะอนาคตก็นอกจากที่จะให้เด็กๆแล้วเราอยากอาจจะเป็นทำเป็นห้องปลอดฝุ่นในระดับตำบลเผื่อว่ามีความฉุกเฉินหรือว่าสถานการณ์ฉุกเฉินที่รุนแรงก็อาจจะใช้ห้องนี้เป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือประชาชนค่ะ
ก็เพราะว่าเด็กทุกคนก็เป็น อนาคตของชาตินะคะถ้าเราดูแลตั้งแต่เด็กๆได้ก็จะเป็นการดี
ในขณะที่ปัญหามันยังไม่ได้รับการแก้ไขเนี่ย การทำห้องปลอดฝุ่นก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่จะลดการสัมผัสฝุ่นหรือว่ามลพิษจากฝุ่นควันให้กับเด็กๆได้ครับ